เสียงอะไรวะ โอ้ เดี๋ยวขอสะเดาะกลอนก่อนผมไม่เสียบจึ๊ก อ่ะ ฮะ อากาศนี้นี่มันโอ้ ดักระเบิด เจ้า เสียงมาจากในนั้น ฮึบ เอาละ ตู้นั้นเอง เฮ้ย เอาละนะ ผมได้รับมอบหมายงานที่สำคัญมากๆงานหนึ่ง คือการตามหาลูกสาวประธานาธิบดี ซึ่งเธอหนีออกไปเที่ยว RCA เมื่อคืนแล้วหายตัวไปจนถึงบ่าย 3แล้วเธอก็ยังไม่กลับมา เอ้ย นายพูดผิดบท เสือก
โอเค
ขอประทานโทษนะครับ คุณ ยิงอีก ผมมีงานขายอาหารเสริมเพื่อความงาม คุณสนใจจะมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราไหมครับ มึงดูหน้ากู จะให้กูขายอาหารเสริมเพื่อความงามมึงบ้าแล้ว ไม่เป็นไรครับ ผมมีงานอินเทอร์เน็ตอีก โอ้ยสัส เต็มหมู่บ้านเลย เราจะรับมือกับคนในหมู่บ้านนี้ยังไงดีครับ ดูจากกระสุนปืนไม่น่าจะเพียงพอนะ
ลีออน ฉันมีเรื่องจะถามหน่อย
จะมาถามอะไรตอนนี้ ตอนนี้ฉันกำลังจะเข้าหมู่บ้าน พวกมันล้อมเต็มไปหมด มีอะไรว่ามา
คือแบบว่านายพอจะมีตังค์ให้ยืมสัก200ไหม
อีหอยหลอก จะมาทำเอาเลย เฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย จะมาเฮ้ย อย่าเดินได้ไหมอย่าเดินอย่าเดินมาเนี่ยเอื้อฟาบฟืดปืดปืดเฮ้ยมาใกล้ๆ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 มานี่มานี่มานี่เออเออแอะ หมดเวลาสนุกแล้วสิเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ เอา อ้องง เปล่า
ในเรื่องเหรอ เราไม่เหรอ
เขา กรรม เขาไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็ไม่ได้ทำ
เอา แล้วให้ทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่ต้องทำ
เอา อะไรวะ
มันจะใจไหม
แย่ อร่อยอยู่ ขอแม่นๆขอแม่นๆงวง ทำไมต้องทำร้ายจิตใจกันด้วย เขาไม่อ่อน